ที่ปทุมธานี วัดสิงห์ สามโคกต้อนรับสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรม เที่ยวเมืองปทุมยนต์วิถีไทยรามัญ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พบพระสมุทรอรรถพล อนุจารีเจ้าอาวาสวัดสิงห์ กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัด พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดสิงห์ คอยต้อนรับและเป็นเจ้าภาพต้อนรับ คณะช่างภาพจากกลุ่มโฟโต้ช็อต สภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี และสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม เที่ยวเมืองปทุมยนต์วิถีถิ่นไทยรามัญ โดยได้การนำการแสดงรำมอญจำนวนร้อยชีวิต โดยมีนายไพรัตน์จันแบบ ประธานสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานี มารำแสดงรำมอส บริเวณพื้นลานวัฒนธรรมวัดสิงห์ เพื่อส่งเสริมงานวัฒนธรรมของสภาวัฒนธรรม พร้อมจุดประทีปรอบอุโบสถเป็นที่สวยงาม ได้รับเกียรติจากนายขจรเกียรติจินดาวรนันท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมงาน พร้อมด้วยนางลักษมา ธีระเกต วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมแสดงรำมอญอีกด้วย โดยบรรยากาศช่วงเช้านั้น พบกิจกรรมถ่ายภาพแลนด์สเคปและวิถีชีวิตชาวมอญที่งดงาม ของตำบล บางโพจังหวัดปทุมธานี และพระบิณฑบาตที่ดงตาลสามโคก สวนบัวลุงรัตน์สวนบัวงาม กินข้าวห่อใบบัว ยนต์วิถีริมน้ำชุมชนบ้านเจดีย์ทอง และสุดท้ายชมการแสดงรำมอญรอบโบสถ์เก่าสมัยกรุงศรีอยุธยา ณ วัดสิงห์ สามโคก เป็นที่สวยงาม ต่อมาผู้สื่อข่าวได้มาสอบถามนายไพรัตน์จันแบบ ประธานสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายโรมัน จังหวัดปทุมธานีได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณพระพระสมุทรอรรถพล อนุจารีเจ้าอาวาสวัดสิงห์ สามโคก ที่ท่านอนุเคราะห์สถานที่และคอยดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆในการจัดกิจกรรมการรำมอญณลานวัฒนธรรมวัดสิงห์ ได้อย่างดีเยี่ยมในครั้งนี้ และวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เนื่องจากทางสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี ได้จัดกิจกรรมเที่ยวเมืองปทุมยนต์วิถีรามัญ ขอขอบคุณคณะช่างภาพจากกลุ่มโฟโต้ช็อตที่ให้เกียรติมาร่วมถ่ายภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและมิติศาสนาให้กับทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี และวันนี้ผมได้นำคณะการแสดงรำมอญจากสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานีจำนวนร้อยท่าน มาแสดงรำมอญรอบพระอุโบสถเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา สามร้อยห้าสิบห้า ปี และเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมงานวัฒนธรรมของสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีให้ดีสืบไปครับ
สวัสดีครับวันนี้สภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีร่วมกับสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานีนะครับจัดกิจกรรมนะครับ เที่ยวปทุมยนต์วิถีไทยรามัญนะครับตั้งแต่เช้านะครับโดย เพจ โฟโต้ช็อตนะครับกลุ่มช่างภาพนะครับ ประมาณเกือบห้าสิบท่านนะครับ ได้มาถ่าย ดงตาลที่ปทุมตำบลบางโพเหนือนะครับแล้วก็ไปถ่ายสวนบัวนะครับที่ตำบลคลองควายแล้วก็มาถ่ายรำมอญนะครับ ในในแสงค่ำที่วัดสิงห์นะครับวันนี้ก็มี นางรำมอญจิตอาสาประมาณหกสิบท่านนะครับ ได้มาถ่าย รำมอญที่วัดสิงห์นะครับ ก็ภาพที่ได้นะครับในในกลุ่ม Photoshop ก็จะมอบให้กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็สมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญแล้วก็วัดสิงห์เพื่อไปเป็นประโยชน์ในการทำประชาสัมพันธ์แล้วก็สื่อต่างๆนะครับในจังหวัดปทุมธานี สุดท้ายนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ พระสมุทรอรรถพลนะครับหรืออาจารย์เบสเจ้าวาดพระสิงห์ของเรานะครับที่อนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับน้ำดื่มแล้วก็ไฟแสงประทีปที่จุดรอบพระอุโบสถนะครับแล้วก็วิหารให้พวกเราได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ได้ไปทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆของจังหวัดปทุมธานีต่อไปครับกราบขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
สหรัฐ แก้วตา ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน